ทีนี้ผมก่อนที่เราจะไปดูปัญหาอื่นที่เราจะแก้ด้วย divide conquer ผมจะ ขออนุญาต ไปพูดเรื่องที่ abstract นิดนึงก็คือเราจะดูเรื่อง recurrence นิดนึงครับ เราเรียนวิธีการแก้ recurrence ไปแล้วนะครับ ใช่ไหมแต่ฟอร์มทั่วไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะพบว่า recurrence หน้าตาแบบนี้ครับ มันจะมีหน้าตา tn เท่ากับtn ส่วน b คือเราจะหารปัญหาเป็นปัญหาย่อย ๆ ใช่ไหมแต่ละอันก็มีขนาดลดลง b เท่า นะฮะแต่ว่าเราก็จะมีปัญหาย่อยๆ a อัน นะฮะอย่างเช่น เมื่อกี้เคลาซึบะก็ปัญหาย่อยมี 3 อัน แต่ละอันมีขนาด n ส่วน2ใช่ไหมหรือถ้าเป็นการdivide conquer การคูณครั้งแรกของเราเนี่ยปัญหาย่อยมี 4 อัน แต่ละอันมีขนาดn ส่วน2เหมือนกัน หรือ merge sort ปัญหาย่อยมี 2 อัน ปัญหา แต่ละอันมีขนาด n ส่วน2นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีอีกอันหนึงเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ n ก็คือเวลาการทำงานของเลเวลนั้นนะครับ การที่เราแก้ recurrence ออกมาได้เนี่ย มันจะขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างไอ้สามตัวนี้นะครับ A B แล้วก็ฟังก์ชันที่คุณใช้ในการคำนวณนะครับ ผม list ที่เราไล่ให้มาแล้วสองสามอันให้ดูก่อนเนาะสมมติว่าคุณมี tn เท่ากับ merge sort นี่อะไร2 tn ส่วน2ใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะ บวก cn ใช่ไหมอันนี้แก้ออกมาเป็น o n log n ถ้าเป็น binary search นะครับ ก็เป็น tn ส่วน2บวก1ใช่ไหมฮะ บวก c อันนี้เป็น o log n นะฮะ การคูณแบบ divide and conquer เวอร์ชันแรกของเรานะครับ ก็เป็น 4 tn ส่วน2บวก cn อันนี้ออกมาเป็น o n square ส่วนเคลาซึบะก็เป็น tn เท่ากับ 3 tn ส่วน 2 อันนี้บวก cn อันนี้ o n ยกกำลัง log 3ฐาน2นะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตว่าอะไรดี ถ้า b เยอะๆดี ใช่ไหมฮะ b เยอะแปลว่าคุณลดขนาดปัญหาได้เยอะ ซึ่งเท่าที่เราดูมาเนี่ยมันหาร 2 อย่างเดียว แต่จริงๆมันหาร3อ่ะมันมีอันกอร์ที่หาร 3 หาร 4 หาร 5 มีนะครับ เป็นไปได้ นะครับ ถ้า A เยอะดีไหม A เยอะไม่ค่อยดี A เยอะแปลว่าคุณเรียกตัวเองหลายครั้งใช่ไหมฮะ เรียกตัวเองหลายครั้ง มันพลังเวลาที่ใช้อ่ะมันจะทวีคูณ ถามว่าทำไมมันทวีคูณถ้าคุณดูกลับมาดูรูปนี้ครับ มันทวีคูณเพราะว่าจำนวน sub problem มันจะระเบิดตาม A ใช่ไหมถ้าดูอันเนี้ยกลับมาดูรูปนี้นะฮะ อันเนี้ยก็คือมี A sub problem บรรทัดที่ 2 ก็จะมี A square sub problem ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น A เนี่ยมันเป็นค่าที่ถ้าเยอะนี่คุณจะค่อนข้างบรรลัยนะครับ อันนี้บางทีบางศัพท์เขาเรียกว่า branching factor นะครับ คือเรียกตัวเองแล้วมันบานแค่ไหนเนาะส่วน B ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ายิ่งเยอะยิ่งดี A ยิ่งเยอะยิ่งเศร้าโอเคไหมฮะ ส่วน F เนี่ยยิ่งเยอะก็ยิ่งไม่ดีอยู่แล้วอันนี้แน่นอนเลยแต่ว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเดี๋ยวเราจะลอง solve recurrence เปล่าๆเลยยังไม่ต้องดูอันกอนะฮะสองอันแล้วลองตอบผมหน่อยว่า F แล้วก็ A กับ B มันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ ผมจะให้ดูอันแรกนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ของสามอันเนี้ยมันจะทำให้ถ้าคุณเข้าใจเนี่ย คุณมอง recurrence ปุ๊บคุณก็โดยมากคุณแทบจะตอบได้เลยว่า running time มันเท่าไหร่โดยไม่ต้องมานั่งแก้ นะครับ คือสำหรับผมอะผมเห็นอ๋อโอเคเท่านี้แหละ ถ้าอยากจะปรับก็ปรับตัวนี้หรือว่าตัวนี้ไม่ต้องไปปรับหรอกปรับก็ไม่ช่วยมันต้องไปปรับตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติเราผมมี recurrence แบบนี้ครับ tn เท่ากับ เท่าไหร่ดี tn ส่วน2บวก cn อ่ะ ลองแก้ดูครับเอากระดาษขึ้นมาครับแก้ต่อจากของเดิมครับ ลองดูซิว่าแก้ได้เท่าไหร่นะครับถ้าแก้นี้เสร็จแล้วลองดูอีกอันนะครับ tn อ่ะมาดูเฉลยกันครับ ข้างนี้ได้เท่าไหร่ครับ A ได้อะไรครับ ได้ อะไรนะ C เดี๋ยวนะเลเวลบนสูงก็ CN แล้วนะ เดี๋ยวนะ เราลองมาไล่กันดูครับมันควรจะได้ CN นะครับ อ่ะลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยเนาะ อันนี้ T n เท่ากับ อะไรนะ T n ส่วน2บวก Cn แล้วอันนี้ T n โอเคอันนี้ ผมเลเวลบนสุดเป็น n ใช่ไหมฮะแล้วก็แตกเป็นไม่แตกเลยนี่หว่าใช่ไหม n ส่วน2
แต่ CN ก็คือ
ชั้นนี้จ่าย CN ใช่ไหมชั้นนี้จ่าย CN ส่วน2 CN ส่วน4 CN ส่วน8ไปเรื่อยเลยจนถึง1เพราะฉะนั้นคุณรวมเข้ามาใช่ไหมฮะก็ได้เป็น สังเกตว่าเลเวลบนสุดมัน dominate เพราะว่าที่เหลือมันหาร2ของข้างบนหมดเลยนะฮะก็เป็น O N ส่วนอันนี้ ต้นไม้เหมือนเดิมต้นไม้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเป็นไงครับ อันนี้ cn square ก็เป็น cn square อันนี้เป็นอะไรครับ c คูณกับ n ส่วน 2 ทั้งหมด square นะครับ อันนี้ต้องดูนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่า cn square ส่วน 2 นะครับ มันต้องส่วน 2 อยู่ใน square นะครับ อันนี้ก็จะเป็น c n ส่วน 4 square ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไล่มาดูนะครับ อันนี้จะเป็น cn square ส่วน 4 อันนี้เป็น cn square ส่วนเท่าไหร่ 16 ใช่ป่ะ สังเกตว่ามันอันนี้ลดทีละ 2 เท่าใช่ป่ะ อันนี้ลดทีละ 4 ดูเดือดกว่านะครับ เพราะฉะนั้น sum ออกมาก็เป็น cn square ก็เพราะฉะนั้นก็ออกเป็น o n square สังเกตว่าทั้งสองกรณีเนี้ยเวลาทั้งหมดน่ะมันโดน dominate ด้วยชั้นบนสุดเลยเห็นไหมฮะ ชั้นบนสุดเนี่ย ชั้นที่เหลือนี่เวลาเป็นเศษเสี้ยวของเวลาที่ทำข้างบนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราทำตรงนี้นานใช่ไหมแต่ว่าจำนวนชั้นในการเรียกตัวเองก็น้อย branching factor ก็แทบไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือมันก็เลยแบบหายหายเกลี้ยงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบจริง ๆ มันมีอีกอันต้องเทียบด้วยก็คือตัว binary search ใช่ไหม binary search หน้าตาเป็นยังไง recurrent binary search ก็คือ tn เท่ากับ tn ส่วน 2 บวก c ใช่ป่ะ คุณก็เป็น n n ส่วน 2 อะไรกันไปเรื่อยแต่ว่าแต่ละชั้นคุณจ่าย c หมดเลย ก็กลายเป็น O log n ใช่ป่ะ คราวนี้เวลาไม่ลด ใช่ป่ะ branching factor คุณน้อยปัญหาลดเร็ว แต่ว่าเวลาไม่ลด เพราะฉะนั้นเวลารวมมันเลยเท่ากับเวลาชั้นบน เท่ากับทุกชั้นรวมกันก็กลายเป็น O log n เห็นไหมฮะ สังเกตว่าถ้าเราดูข้างหลังเนี่ยที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ถ้ามันน้อยถึงค่าหนึ่งปั๊บทุกชั้นมันจะจ่ายเท่ากัน แล้วเวลาคุณก็คือจำนวนชั้นคูณกับเวลาของแต่ละชั้น แต่ถ้าเกิดคุณเวลาข้างบนคุณใหญ่พอนะครับ ใหญ่เกินเวลาข้างล่างนี่แทบไม่มีผลเลย โอเคไหมฮะ อ่ะ เราไปดูอีกชุดหนึ่งครับ อ่ะโอเค อ่ะลองดูนะครับ มีอยู่3กล่องอ่ะ เราก็จะแบ่ง3กลุ่มนะครับ เหมือนเดิม สังเกตว่าทั้ง3อันนี้ใช้ต้นไม้เดียวกันเนาะ ใช้ต้นไม้เดียวกัน เพราะนั้นผมก็จะ เนื่องจากผมเป็นคนขี้เกียจผมก็จะใช้วาดต้นไม้เดียวกันเลยเนาะ n อ่ะมา ถ้าเป็นอันแรกนะครับ อันนี้จ่าย C ใช่ไหมอันนี้ก็จ่าย C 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 จ่ายไปหมดเลยนะครับ สังเกตว่าเลเวลแรกเราจ่าย C นะครับ เลเวลแรกจ่าย C เลเวล2จ่ายเท่าไหร่ครับ 2C เลเวล3จ่าย 4C จ่ายไปเรื่อยๆ สังเกตว่า อันนี้เลเวลแรกจ่ายน้อยเลย แล้วก็จ่ายแพงขึ้นจ่ายแพงขึ้น สุดท้ายมันจะไป dominate ที่เลเวลล่างสุด นะครับ เลเวลล่างสุดก็จ่ายเท่าไหร่ สุดท้ายมันจะจ่าย NC นะอันนี้ก็เป็น ON นะครับเพราะว่ามันจะมีมันแตกทีละ2ใช่ไหมแล้วมันลงไป log n ชั้น ใช่ไหมครับ ข้างล่างสุดก็จะมี n sub problem แต่ละ sub problem คุณจ่าย c เวลาก็รวมก็เป็น ONC ON นะครับ ก็ ONC ส่วนอันนี้เลเวลนี้จ่าย CN เลเวลนี้จ่าย ใช่ไหม CN ส่วน4เพราะฉะนั้นรวมออกมาก็เป็น CN เหมือนกัน นี่ก็เป็น CN ไล่ไปเรื่อยถึง CN เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น O n log n สังเกตว่าทุกเลเวลจ่ายเท่ากัน ก็ต้องนับเลเวลนะครับ ก็เป็น O n n log n ส่วนอันนี้เลเวลแรกจ่าย cn square ใช่ไหมเลเวล2นะครับ อันนี้เป็น n cn ส่วน2 square ใช่ไหมฮะ cn ส่วน2 square อันนี้เป็น cn ส่วน4 square ถ้าคุณไล่มานี้จะมีคือมี2 sub problem คูณกับ cn ส่วน2 square อันนี้กลายเป็น2 cn square อันนี้มี 4 ใช่ไหมคูณกับ n ส่วน 4กำลัง2ก็เป็น 4 cn square นะครับประมาณนี้ สังเกตว่า เอ้ย ไม่ใช่ผมคูณผิดโทษครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัวหารมันชนะ โทษทีครับ ตัวคูณคือ 2 ใช่ไหมตัวหารคือ 2 แต่มัน square มันมี square อยู่ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น cn ส่วน 2 ส่วน 2 ใช่ไหมฮะ คูณกับ 2 ก็เป็น cn กำลัง 2 ส่วน 2 อันนี้ควรจะเป็น cn กำลัง 2 ส่วน 4 ไล่ไปเรื่อยๆ สังเกตว่า ผมวงกันที่ dominate อันนี้ dominate อันนี้เนาะ อันนี้เท่ากันหมด อันนี้ข้างบน dominate ที่เหลือเล็กเล็กลงหมดเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เวลาเป็น O n กำลัง 2 ชั้นบนสุด dominate นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็น recurrence ของ divide conquer เนี่ย เดี๋ยวในแบบฝึกหัดเราจะได้ทำที่มันยุ่งยากอันนี้นิดหน่อย แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ย รูปแบบมันจะมีอยู่ 3 แบบแบบนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวคุณเข้าไปดู pattern เอาเอง มันจะมี theorem ที่เขาเรียกว่า master theorem ซึ่งจะสอดคล้องกับ 3 เคสนี้ ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปดูก็ได้ครับ ไล่ๆอย่างนี้ออกก็โอเคแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะได้เองนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะพอมองออก สุดท้ายนี่มันจะเป็น balance ระหว่าง 3 อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ 1 คือเวลาที่คุณใช้ branching factor แล้วก็ไอตัว พลังในการลดทอนปัญหาของคุณนะครับ3เทอมนี้มันจะสู้กันอยู่ ถ้ามันสู้กันได้พอดี คุณจะอยู่เคสกลางนะครับ ถ้า ถ้าฝั่งนี้เยอะ นะครับ ถ้าฝั่งนี้เยอะคุณจะไปตายเลเวลสุดท้าย มันจะ dominate นะครับ ฝั่งนี้โตโตนะครับ ปัญหามันโตไม่ทันตัวนี้นะครับอันนี้มันค่านี้ไม่ทันมันจะมาตายตรงนี้ แต่ถ้าเกิด คุณลดทอนปัญหาเร็วนะครับ คุณก็จะจ่ายชั้นบน โอเคไหมฮะ อันนี้คือปัญหาระเบิด sub problem ระเบิดนะครับ ก็จ่ายข้างล่าง อันนี้ sub problem หายเร็ว คุณก็จ่ายให้ข้างบน อันนี้balance พอดีก็ จ่ายเท่ากันหมด ก็เป็นมีเทอม log n หลุดออกมานะครับ